สวัสดีค่ะ ชาวราศีมิถุน คลิปนี้นะคะเป็นดวงชะตาสถานการณ์โดยภาพรวม การงานการเงินความรัก ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ราศีมิถุนนะคะคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคมค่ะ เพื่อนๆดูได้ทั้งแบบลัคนาและแบบราศีนะจ๊ะ แต่การทำนายพยากรณ์แบบนี้นะคะ เป็นการทำนายพยากรณ์ภาพกว้างองค์รวมนะคะ ก็อาจจะไม่ได้เป๊ะปังอลังการเจาะลึกเหมือนกับที่คุณมาดูดวงส่วนตัวนะคะ อยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อได้โดยการแอดไลน์ที่ ไอ ดี ห้าหนึ่งหก หกเก้าหกสาม ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เข้ามาดูกันใหม่แล้วขอกำลังใจสักนิดนึงนะคะ กดติดตามกด subscribe ให้กันด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ค่ะ ช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ดาวใหญ่ๆนะคะ ดาวดีๆนะคะ จัดเรียงวางอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะคะ ให้กับชาวมิถุนนะคะ ก็ต้องบอกว่าในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ฟ้านี่นะคะ เริ่มเปิดกว้างให้คุณแล้วนะ หมายถึงโอกาสนะคะ จังหวะนะคะ เมฆหมอกนะคะ อุปสรรคนะคะ เพราะเหมือนเมื่อเมื่อดาวดีๆส่งนี่ก็ต้องเรียกว่าสามารถทำให้พวกนั้นบรรเทาเบาคลายลงไปได้นะคะ ที่สำคัญคุณอาจจะเห็นแสงสว่างนะคะ ที่ปลายอุโมงค์นะ จากที่บางท่านบางคนอาจจะแบกภาระความเหนื่อยความเครียดอะไรไว้นะคะ แต่ต้องบอกเลยนะคะว่ามันอาจจะเป็นในลักษณะของการค่อยเป็นค่อยไปนะคะ อาจจะไม่ได้แบบว่าขึ้นลงสูงอะไรขนาดนั้น แต่คุณจะรู้สึกได้นะ เพราะที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่ามิถุนนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งราศีที่ก็ก็หนักนะคะ ผ่านความหนักความเหนื่อยความเครียดนะคะ บททดสอบมาไม่น้อยทีเดียวนะ ดังนั้นพอเข้าพฤษภาคมคุณก็รู้สึกว่าเออมันเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วล่ะนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ ต้องเรียกว่าเตรียมนะคะ ยิ้มรับความสำเร็จในรูปแบบต่างๆได้เลยนะแต่ที่เห็นเด่นชัดเนี่ยคะมีไพ่เหรียญขึ้นมาเยอะนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องราวของการเงินนะคะ จังหวะในเรื่องราวของการเงิน โอกาสนะคะ หรือว่าช่องทางต่างๆ หลักๆเนี่ยก็มาจากมาจากการงานของคุณนี่แหละ ก็ส่งมาให้ในเรื่องของการเงินนะคะ รายได้นะ แต่ว่าสำหรับท่านไหนเนี่ยนะคะที่ ได้อยากจะลงทุนทำอะไรเพิ่มนะคะ หรือขยับขยายธุรกิจการงานอะไร หรือจะเริ่มต้นธุรกิจอะไรใหม่ๆ แต่ถ้าคุณได้ผ่านการศึกษาหาข้อมูล หาความรู้มาอย่างถ่องแท้นะคะ เก็บบวกลบอะไรมาเรียบร้อยนะคะ ก็ต้องบอกว่าช่วงเดือนนี้เป็นช่วงเวลาของการเริ่มต้นที่จะลงมือปฏิบัติได้แล้วนะ ก็เขาเรียกว่าจะส่งผลความสำเร็จให้กับคุณค่ะ เดือนนี้เป็นมีไพ่แห่งการเริ่มต้นหลายใบทีเดียว บางคนอาจจะเริ่มต้น เริ่มต้นใหม่กับงานเดิมนี่แหละ แต่มีการคิดใหม่ทำใหม่นะคะ คิดนอกกรอบบ้าง หรือมีการ หาองค์ความรู้ต่างๆมาทำให้งานที่เราทำอยู่เนี่ยหรือธุรกิจการงานของเราเนี่ยไม่ย่ำอยู่กับที่นะคะมีการพัฒนามีการต่อยอดหรือบางท่านบางคนอาจจะได้ไปเริ่มต้นงานใหม่เลยนะคะจบจากที่นึงแล้วก็ไปเริ่มต้นอีกที่นึงหรือใครเล็งๆอะไรเกี่ยวกับเรื่องการงานไว้นะคะต้องบอกว่าช่วงนี้ส่งใบสมัครไปเลยค่ะอะไรที่มันผ่านมาจะสมหวังไม่สมหวังไม่รู้ล่ะแต่ตอนนี้นะคะจังหวะเปิดสำหรับคุณนะ ก็เขาเรียกว่ามีโอกาสที่คุณอาจจะได้สิ่งที่คุณรอคอยนะคะสิ่งที่คุณมุ่งหวังนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของสิ่งที่มาจากมันสมองสองมือของคุณโดยเฉพาะเรื่องของการงานนี่แหละนะเขาเรียกว่าเข้ามาจริงๆนะคะเอ่อใครอยากจะทำเกี่ยวกับเรื่องราวของธุรกิจธุรกรรมกับสถาบันการเงินอะไรต่างๆนะคะเขาเรียกว่า จะสำเร็จนะคะใครที่รอคอยเกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะเงินตกเบิกเงินเบี้ยเลี้ยงเบี้ยขยันเงินประกันนะคะเงินทดแทนหรืออะไรที่มันเลทๆไปเกี่ยวกับเรื่องราวของการเงินที่มันชะลอตัวไปช่วงนี้เขาเรียกว่าทยอยทยอยกลับเข้ามาแล้วค่ะนะ อาชีพที่เกี่ยวกับอาชีพที่เกี่ยวกับใช้คำพูดคำจานะคะการสื่อสารนะคะตัวแทนในหน้าขายภาพลักษณ์ตัวตนต่างๆหรือการที่ต้องติดต่อประสานงานโดยใช้ตัวเราเป็นพลังงานของการขับเคลื่อนเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่าเดือนนี้ออร่าจับความสำเร็จมาทีเดียวนะคะแม้กระทั่งคนที่เกี่ยวให้คำปรึกษาให้คำแนะนำผู้คนนะคะหรืองานที่ต้องติดต่อทางไกลต่างชาติต่างประเทศนะคะซื้อมาขายไปนะคะของเขาเรียกว่าของสะสมของมีมูลค่าต่างๆเนี่ยนะคะเดือนนี้ เขาเรียกว่าจะมานะคะ เอาล่ะทีนี้เรากลับมาในเรื่องราวของความรักหน่อยจ้าเดือนนี้นะคะต้องขอบอกชาวมิถุนเรื่องเดียวหละคือให้ช่วงครึ่งเดือนแรกนะระมัดระวังในเรื่องราวของอารมณ์หน่อยนะเพราะช่วงนี้อากาศก็ร้อนด้วยค่ะแล้วอารมณ์เราก็ร้อนด้วยนะคะดังนั้นระวังเรื่องคำพูดคำจานะคะมันจะทะเลาะเบาะแว้งกันได้ง่ายนะคะก็พยายามอะไรที่ปล่อยผ่านไปได้ก็ปล่อยผ่านไปจะดีที่สุดนะคะเดือนนี้มันเหมือนกับคนมันอารมณ์อารมณ์หงุดหงิดง่ายบางทีจากเรื่องเล็กๆอาจจะบานปลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ก็งดเรื่องเกี่ยวกับดราม่าอีโก้ต่างๆนะถ้าจะไปเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหรือต้องติดต่อสื่อสารกับใครเจรจากับใครคนที่เขามีวัยวุฒิคุณวุฒิสูงกว่าคุณเนี่ยต้องอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้นะคะบางท่านบางคนจะรู้สึกว่าทำไมมันคนแบบมันดูเหมือนจะจะทะเลาะกันง่ายช่วงนี้ก็เราอย่าไปคิดอะไรมากอย่าไปแพนิคนะคะ เหมือนกับพยายามรอเวลาให้อารมณ์มันเย็นๆเดี๋ยวทุกอย่างจะจะผ่านไปเองนะเอาละค่ะทีนี้กลับมาในเรื่องราวของความรักเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่านะคะ เดือนนี้จริงๆแล้วเนี่ยชาวมิถุนเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่า พอใจนะสำหรับท่านที่ยังโสดก็พอใจกับชีวิตโสดนะคะจริงๆก็ตอนนี้ก็ชีวิตโสดก็มีความสุขดีนะคะมีงานมีเงินมีความมั่นคงนะคะแต่ก็อาจจะอยู่ในพอใจในชีวิตโสดแต่อยู่ในโหมดแอบเหงาได้นะเดือนนี้ก็อาจจะมีแอบเหงาเล็กๆบางทีก็เหมือนกับรอคอยอยากจะเจอใครสักคนนะแต่คุณก็เออแต่ถ้าไม่ได้ก็ยังไม่เป็นไรเพราะว่าคนที่คุณต้องการเจอเขาเนี่ยจะต้องเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าเขารับตัวตนของคุณได้นะ คุณก็ไม่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะเหมือนบางทีอะความรักทุกครั้งเนี่ยเรายอมเปลี่ยนเป็นคนใหม่เลยทั้งที่อาจจะไม่มีความสุขก็ได้เพื่อจะคีปความสัมพันธ์นั้นไว้นะแต่ช่วงนี้คุณจะมีความรู้สึกว่าคุณขอเลือกทำในสิ่งที่ให้เขารับในตัวตนของเราดีกว่านะคะแต่เดือนนี้ถามว่าจะมีการเริ่มต้นอะไรมันไพ่เริ่มต้นเยอะความสัมพันธ์ก็มีเหมือนกันนะอาจจะเป็นการเริ่มต้นพูดคุยนะคะแลกเปลี่ยนนะก็ได้อาจจะเจอจากวงงานสายงานหรือเราพวกสายโซเชียลนะคะนำพามาด้วยก็ได้ด้วยนะเพราะว่าค่อนข้างถูกโฉลกกับคนไกลนะคะชาวมิถุนในเดือนนี้ดังนั้นในทุกๆความสัมพันธ์นะคะค่อยๆใช้เวลาค่ะนะแล้วก็ค่อยๆดูนะคะจะดีที่สุดทีเดียวนะ อืม เดือนนี้นะคะมันจะเป็นเดือนหนึ่งที่คุณจะแบบว่าอาจจะยังมีเอาบางท่านเนี่ยอาจจะยังมีมุมแบบแอบคิดถึงเรื่องราวเก่าๆนะคะอดีตเก่าๆจริงๆก็ไม่ได้แบบว่าไม่ได้คิดจะให้ย้อนคืนกลับมาหรอกค่ะแต่เหมือนกับแค่รอเวลาให้ตัวเองเนี่ยเสถียรนะคะแล้วก็ค่อยๆปลดล็อกใครบางคนออกไปจากใจช่วงรอเวลาค่ะนะ เพราะว่าคุณเองก็เหมือนกับถ้าตัดสินใจหรือมีใครสักคนเดินออกจากเราแล้วหรือเราออกจากมาจากใครแล้วเนี่ยก็ก็จะค่อยมันเป็นอดีตไปแต่ในเรื่องของความทรงจำก็อาจจะต้องใช้เวลาในการที่จะเคลียร์ลิงออกไปนะคะเสริมดวงทำบุญเดือนนี้นะคะหมั่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะคะกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนนะคะประจบเทวดาขอพรจากท่านนะคะก็เขาเรียกว่าอาจจะได้ชาได้ได้โชคนะคะได้ลาภนะคะได้ความสำเร็จรวมทั้ง อาจจะได้แบบ เห็นอะไรนะคะต่อยอดอะไรบางอย่างให้กับเราด้วยอาจจะมีแบบเห็นมีนิมิตเห็นเลขฝันเห็นเลขอะไรเงี้ยค่อนข้างเซนส์แม่นลางสังหรณ์แม่นนะคะชาวมิถุนในเดือนนี้นะก็เดือนนี้ก็พยายามนะคะอาจจะเราเอออาจจะแบ่งเงินของเราเนี่ยไปทำบุญบ้างนะคะช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากผู้ด้อยโอกาสนะคะก็ถือว่าเป็นการต่อแต้มเสริมบุญค่ะไม่จำเป็นว่าต้องทำมากน้อยนะคะเอาเท่าที่เราทำไหวอะค่ะนิดๆหน่อยๆก็ได้มันอยู่ที่จิตนะคะที่จะทำนะคะและที่สำคัญที่สุดก็พยายามหมั่นสวดมนต์ไหว้พระนะคะ ทำสมาธินะคะก็จะถือเป็นการเพิ่มบารมีให้กับตัวเองด้วยค่ะ อะไรที่เคยติดขัดก่อนหน้านี้นะคะที่คุณรู้สึกว่าโอ้แบบ มันจะไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วถ้าคุณผ่านชีวิตคุณผ่านมาได้ถึงเดือนพฤษภาคมเนี่ยต้องบอกว่าความอึดของคุณเนี่ยนะคะ ยังสามารถที่ทำให้คุณจัดการปัญหาต่างๆที่มีมาได้นะคะแล้วก็มันอาจจะ ค่อยๆเหมือนที่บอกนะคะในเดือนนี้ชาวมิถุนดวงค่อนข้างเปิดมากนะแต่จะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปใจเย็นๆนะคะแล้วก็ถ้าใครทำงานประจำอะไรอยู่หรืองานที่ทำอยู่เนี่ยเดือนนี้ก็ต่อยอดนะคะ ทำสิ่งที่เราทำอยู่ไปนะคะข้างงานก็จะเรียกเรียกว่ากำลังเข้าสู่เป้าหมายของความสำเร็จค่ะนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของคลิปนี้นะคะอ๋ออีกนิดนึงนะคะสำหรับคนมีคู่นะคะคนมีคู่เดือนนี้บอกเลยระวังเรื่องคำพูดคำจานะระวังเรื่องการแสดงความคิดเห็นบางทีเราพูดตรงๆอ่ะบางทีคำพูดเราอาจจะไปทำร้ายคู่เรานะคะโดยที่ไม่ได้ตั้งใจด้วยก็ได้อันนี้หมายถึงรวมทุกๆคนด้วยนะคะก็คิดก่อนพูดเยอะๆนะคะเพราะบางทีเราอาจจะสื่อสารก็เป็นอย่างเงี้ยตรงไปตรงมาแต่บางทีคนฟังอาจจะไปอีกแปลอีกความหมายนึงก็อาจจะทำให้เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจกันได้นะ นี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ